Love com ทั่วไปอะพี่อุ้ย
โอ้ยชอบอ่านนิยายแบบนี้ก็ไม่บอกนะอายนะคะตอนนี้สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่ที่ไบเทคไลท์นะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศค่ะวันซ้อม blocking ของน้องๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะน้องกันเราก็เจอน้องโนบิตะของเราแล้วพี่เจน พี่เจนของเราแล้วล่าสุดเดินหนีไปแล้วค่ะ
ขอลองเปิดเป็น winner ก็ได้ครับพี่
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาทำอะไรเรามาแบบว่าเช็ค stage ครับผม ก่อนเต้น
กำลังซ้อมเต้นเลยอ่ะ โดนแอบถ่ายแล้วอ่ะคิมผมทำเขาแบบ
ตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบว่าได้อะไรเยอะสุดนะคะ ก็นะคะมาซ้อมเต้น เป็นไงบ้างคะแบบว่าอาอากาศแบบเป็นไงบ้างที่นี่
อากาศตอนนี้ก็อากาศดีเลยครับ แบบไม่หนาวไม่ร้อน ถือว่าถือว่าดีครับ
ถือว่าดี เราก็มั่นใจไหมวันที่ยี่สิบห้าหกนี้
มั่น มั่นใจไหม ต้องรอดูครับต้องรอดู
รอดูรอติดตามนะคะกัปตันครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ผมมาหาคุณไอดอลตัวท็อปครับ
ใครครับ
ที่มาสนใจคนไม่ป๊อปอย่าง เอ็น ไนน์ ครับผม
คำคมเขาเยอะจริงๆเลยนะ ตอนนี้นะคะ น้องไมล่าของเราก็คือพลาดนั่นเองนะคะ ที่ให้เพื่อนๆนะคะ เห็นนิยายที่อ่านพลาด
ตอนแรกก็ตอนแรก ตอนแรกไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยครับไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มก่อน
คนเดียวเลย
ไอ้นี่มันเริ่มก่อนปุ๊บไหลกันมาครับเป็นคลื่น
อ๋อเราก็เลย
wave อะ
ติดกันเลย
ใช่ครับ
คนไม่ป๊อปอย่าง เอ็น ไนน์ มีทุกวันคนไอดอลมาแรงกว่านี้หน่อยมาสนใจคนไม่ป๊อปอย่าง เอ็น ไนน์
อันนี้ดีกว่าอยากรู้ว่าเราไปเจอได้ยังไงดีกว่า
วันนี้คุณเติม เอ็น ไนน์ แล้วหรือยัง
แต่ว่าวันเนี้ยคนในทีมเติมทุกคนเลยนะ
นักแข่งโปรลีกคนแรกที่มีพี่สาวเยอะที่สุด
ฝากทุกคนมาเชียร์ Bacon Time ด้วยนะครับ ที่ไบเทคไลท์ก็จะเต้นได้เต็มที่ครับ
อ่าก็ฝากเชียร์พวกเรา Bacon Time ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้ที่ไบเทคบางนา
ไบเทคไลท์
ไบเทคไลท์ กันด้วยนะครับผม
บรรยากาศวันนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมฝากเชียร์พวกเรานะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากน้องโอปาฝากพี่ๆเชียร์ผมหน่อย
มาเชียร์พวกผมกันเยอะๆนะครับผม ที่ไบเทคไลท์ครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้ครับผม
โอเค ยังไงก็อย่าลืมเชียร์ Bacon Time ด้วยนะคะ